สวัสดีครับท่านครับเมื่อเช้าวันนี้นะครับก็ เป็นเมนู ผัดกะเพราเครื่องในไก่นะครับ ก็ซื้อมาจากตลาดนัด นะครับ ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะครับก็เป็นน้ำพริกปลาทู นะครับแล้วก็ ผักกระถินนะครับแล้วก็ผักลวกนะครับ นี่ก็ซื้อจากตลาดเหมือนกันนะครับร้านประจำนะครับ ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะครับก็จะเป็นเมนู แกงฟักทองนะครับใส่ไก่นะครับ ฟักทองก็ มันๆเลยนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่ม ตัก กะเพราเครื่องในไก่นะครับราดข้าว แล้วก็ตักประมาณ 4-5 ช้อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ ตัก แกง ฟักทองนะครับ ประมาณ 2-3 ช้อนนะครับแล้วก็ตักน้ำราด ไก่ก็เป็นไก่ บ้านนะครับ แล้วก็ตัก น้ำพริกปลาทูนะครับราดข้าว มื้อเช้าก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทานง่ายๆนะครับทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมทานข้าวเช้ากันด้วยนะครับทุกท่านครับขอบคุณมากครับ